สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมบ้านโมเดิร์นแฝด2ห้องนอนนะคะ ขนาด7เมตร30คูณ4เมตร20นะคะ ห้องนอน2ห้องนอน ขนาดห้องนอนห้องละ3คูณ3เมตร มีระเบียงหน้าห้องขนาด1เมตร20นะคะ แล้วก็ชานระเบียงตรงกลางนะคะ ตรงนี้ก็คือขนาด1เมตร30เซนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องนอนค่ะ ตรงนี้เป็นบริเวณห้องนอน แล้วก็เป็นบริเวณหน้าห้องนอนก็จะมีม้านั่งให้แบบนี้ค่ะ ส่วนฝ้าก็จะเป็นฝ้าไม้ค่ะ ประตูเป็นบานเลื่อนสไลด์นะคะ ประตูหน้าต่างนี่จะเป็นบานเลื่อนสไลด์ทั้งหมดเลยนะคะ ห้องนอน งานจริงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ผนังของร้านเราจะไม่ได้กุให้นะคะ สามารถสั่งกรุผนังเพิ่มได้ ทั้งจะสั่งเป็นไม้จริงหรือไม้อัดก็ได้ค่ะ จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม สอบถามก่อนก็ได้ ฝ้าเป็นฝ้าไม้ค่ะ ไม้เนี่ยเราจะทำมาจากเป็นไม้เก่า ส่วนใหญ่จะคัดเป็นไม้เนื้อแข็งค่ะ เป็นไม้เต็ง ไม้แดง ไม้ประดู่ นี่ค่ะ หน้าต่างก็จะเป็นบานเลื่อนสไลด์แบบนี้ บริเวณหน้าห้องก็จะมีม้านั่งให้ ถัดมานะคะ ตรงนี้ห้องนอนที่2 ก็จะมีลักษณะที่เหมือนกันกับห้องเมื่อกี้เลยค่ะ ก็คือจะมีระเบียงหน้าห้อง มีม้านั่งให้ ภายในห้องนอน เป็นผนังเปล่าเปลือยๆ ไม่ได้กุผนัง ประตูหน้าต่างเป็นบานเลื่อนสไลด์ พื้น เป็นไม้เก่า ไม้เนื้อแข็ง ตอนส่งงานเราจะลงสีให้ ขัดสีให้ ขัดเงาให้นะคะ แล้วก็มีติดกระจกให้ด้วยค่ะ ส่วน รายละเอียดหลังคาของร้านเราจะใช้เป็นเมทัลชีทนะคะ ตรงนี้ก็จะทำประตูด้านหลังให้นะคะ ลูกค้าสามารถ ต่อเติมเป็นครัวหรือว่าเป็นห้องน้ำออกไปได้ค่ะ ค่ะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลข 087-4657340 และ 080-4162063 ได้เลยนะคะ หรือต้องการดูแบบอื่นๆ 2 ห้องนอน 3 ห้องนอน หรือ 1 ห้องนอนนะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ที่หน้าเพจของร้านนะคะ เพจร้านชื่อลุงแก้วไม้เก่าบ้านเรือนไทยนะคะ สามารถสอบถามได้ตลอด ว่าจะเป็นรายละเอียดเส้นทางที่อยู่ของร้านนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ